You know I can be found sitting all alone. If you can come around, always please telephone. Don't be cruel. The heart is true. I've been a major mate. I brought some I have said. Please let forget the past. I love you so bright I hate. Don't be cruel. The heart is true. Well, it's one alone. Oh, baby, just you are very own. Mm, I don't stop being enough. I don't make me feel this way. You're more evil love me. I you know what I want to say. Don't be cruel. The heart is true. Well, it should be a pearl. Real baby, cross my heart. Mm? Let's wait up to the bridge. Let's say I do. Then you know you have me. I know that I have you. Don't be cruel. The heart is true. Well, I want the love. Oh, baby, just you I'm a baby. I don't be cruel. The heart is true. I don't be cruel. The heart is true. Well, it's one the love. Oh, baby, just you are a big oh, whoa, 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 whoa.
ตอนนี้
ไทยเองไทยเอง
ร้อนตรงที่เลย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะศิลป์สโมสรวันนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องราวของเอลวิสเมืองไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือคุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์ค่ะ ซึ่งมีลีลาท่าทางเสียงร้องนะคะ ที่ใครๆก็ขนานนามว่าเอลวิสูตรค่ะ วันนี้ค่ะศิลป์สโมสรเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะรวบรวมคนรักเอลวิส รวบรวมคนที่รักคุณวิสูตรแล้วก็รวบรวมผู้ที่เรียกได้ว่าเป็นเอลวิสเมืองไทยไว้มากที่สุดครั้งหนึ่งของศิลป์สโมสรเลยนะคะ ขออนุญาตเริ่มจากเอลวิสพี่ใหญ่ก่อนนะคะ คุณเจียศักดิ์ปิ่นสุวรรณค่ะ ท่านที่สองค่ะ คุณจารึกวิริยกิจค่ะ ท่านที่สามค่ะ คุณวสุแสงสิงแก้วนะคะ แล้วก็ทายาทคุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์ค่ะ คุณสัตวัฒน์ตุงครัตน์สวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยรวมเอลวิสหลากรุ่นเลยนะคะ ก็เรียงลำดับกันต้องนับจากรุ่นนู้นมาก่อน <laughs> ต้องนับย้อนทวนเข็มนาฬิกา
วันนี้เนี่ยเอลวิสหลากรุ่นแต่ว่ามีพริซิลล่าคนเดียว
โอ้โห นี่โชคดีว่าเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียว ให้เกียรติเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะคะ ถ้าพูดถึงเอลวิสเพรสลีย์เนี่ยเราจริงๆเราคุยกันมาหลายครั้งแล้วในรายการศิลป์สโมสรนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเอลวิสูตร ความโด่งดังความเป็นที่ยอมรับของคุณวิสูตรตุงครัตน์ในฐานะเอลวิสเมืองไทยใครจะตอบให้อาร์ตได้บ้าง
เอาชิปว่าไปก่อนก็ได้
ค่ะ
พี่เล็กวิสูตรนะครับสำหรับผมเนี่ยคือตำนาน นะครับคือในรุ่นเเดียวกันหรือว่ารุ่นได้ไล่กันเนี่ยเดี๋ยวสักครู่พี่ตีกับพี่จ๋าเนี่ยน่าจะให้รายละเอียดได้ดีแต่สำหรับผมเนี่ยซึ่งเป็นรุ่นน้องรุ่นหลัง โตขึ้นมายังทันพี่เขาอยู่หลายปีนะครับก่อนที่พี่เขาจะจากไปเนี่ย ก็ ยังจำได้ว่าในหัวใจคนที่รักเอลวิสทุกคนเนี่ยนอกจากเอลวิสเพรสลีย์ซึ่งเป็นศิลปินต้นแบบของโลกแล้วเนี่ยนะครับซึ่งตัวจริงท่านก็จากไปนานแล้วไม่มีใครได้สัมผัสเนี่ย ตัวแทน
ค่ะ
ที่ ใช้คำว่ามีชีวิตมีเลือดมีเนื้อที่เราจะรู้สึกว่าใกล้ชิดได้มากที่สุดแล้วก็สัมผัสได้มากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือเอ่อพี่วิสูตรตุงครัตน์
อืมค่ะ
นะครับซึ่งพี่วิสูตรนั้น ตลอดทั้งชีวิตของพี่เขาเนี่ยอุทิศให้กับราชาร็อกแอนด์โรลหรือเอลวิสเพรสลีย์เนี่ยอย่างที่เรียกว่าไม่มีข้อกังขาใดๆเลยเพราะว่าพวกเราหลายๆท่านเราอาจจะ ทำมีงานต่างๆทำกันนะครับเรามีงานแสดงเรามีงาน บริหารเรามีงานธุรกิจเรามีงานต่างๆซึ่งทำกันไปนอกเหนือจากที่รักเอลวิสจะร้องเอลวิสเวลาที่ว่างเนี่ย แต่พี่เล็กวิสูตรเนี่ย ทุกนาทีในชีวิต อุทิศให้กับเอลวิสนะครับไม่เคยจะเห็นพี่เขาไปทำอย่างอื่นนะครับแสดงภาพยนตร์ก็แสดงเป็นเอลวิส
อืม
นะครับแสดงเป็นผู้เลียนแบบเอลวิสนะครับในยามว่าง
อ๋อ ค่ะ
ก็ทำเพลงเอลวิส ในวันครบรอบเสียชีวิตวันเกิดของเอลวิสก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลกรวดน้ำให้เอลวิส
นี่ใช่ไหมคะภาพยนตร์ที่บอกว่าเล่นเป็น
เนี่ย
นี่แหละครับ
เอลวิสด้วย
เนี่ยฮะเนี่ย
อันนี้จากเรื่องหัวใจทมิฬ
เนี่ยฮะเอวิส หัวใจทมิฬ
อ๋อ
เล่นเป็นเทพฤทธิ์ผม ได้ดูตั้งแต่เด็กผมยังจำติดจนเดี๋ยวนี้เลย
คือนอกจากเป็นแฟนคลับเอลวิสแล้วคุณวสุพี่จี๊บยังเป็นแฟนคลับของคุณวิสูตรด้วย
ก็ต้องต้องถือว่าเป็นผู้ที่ อาจจะต้องใช้คำว่ามากกว่าแฟนคลับเลยเพราะว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจซึ่งอยู่ใกล้ตัว
อืม ค่ะ
นะครับในรุ่นเดียวกันเนี่ยมีพี่ศักรินทร์บุญจริตมีพี่ตีธีรศักดิ์เนี่ยซึ่ง พี่องค์อาจธีรพันธ์เนี่ยซึ่งแต่ละท่านเนี่ยผมก็ มองเป็นไอดอลของผมตั้งแต่เด็กนะครับแต่ว่าพี่วิสูตรเนี่ยจริงๆจะบอกว่าอยู่ใกล้ตัวใกล้บ้านมากที่สุดเพราะว่าตอนผมเด็กๆสักประมาณม
ค่ะ
หนึ่ง นะครับประมาณมัธยมปีที่หนึ่งเองเริ่มรักเริ่มชอบเอลวิสเนี่ยนะครับแรกๆเราก็ไม่ทราบว่าจะเอ๊ะไปหา
ต้นแบบจากไหนที่ใกล้ๆนะคะ
แบบดูที่ไหน ที่ ไนท์คลับ
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านผมครับมีภาพโปสเตอร์ชื่อบัวขาวผมจำได้ มีโปสเตอร์ของพี่เล็กวิสูตรนะฮะเป็นภาพใหญ่ใส่ชุดจัมป์สูทชุดนกอินทรีเนี่ย
อืม
ติดตั้งอยู่เบิ่มเลยนะฮะอยู่หน้าไนท์คลับผมเนี่ยยังนุ่งขาสั้นอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ผมเนี่ยจำได้ว่าเดินข้ามถนนไปนั่งตรงเกาะกลางมีกระดาษสเก็ตหนึ่งแผ่นแล้วผมก็สเก็ตรูปพี่เขา
ค่ะ
ดูว่าเอ๊ะตรงนี้หัวนกอินทรีต้องสีทองปีกนกต้องสีแดงหางนกสีน้ำเงิน คือนั่นคือจำได้ว่าเป็นต้นแบบใกล้ตัวที่สุดที่เราอยากแต่งชุดแบบเอลวิสเนี่ย
อืม
เราไม่เห็นภาพเอลวิสในตัวจริงเขาเนี่ยนี่คือภาพที่ใกล้ที่สุดเนี่ยและภาพนั้นเนี่ยติดตามผมมาจนปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกได้ว่าพี่เขาเป็นต้นแบบที่ใกล้ชิดในหัวใจมาตลอด
จากปากคำของเอลวิสรุ่นกลางนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงคุณวิสูตรนะคะ จากเอลวิสพี่ใหญ่เลย แต่ว่าก่อนที่จะให้ขออนุญาตเรียกลุงตีแล้วกันนะคะ เรียกอย่างอื่นไม่ได้จริงๆกราบขอประทานอภัยจะเรียกคุณตีคุณจิรศักดิ์ก็โอ้โหสิด้วยโอ้โหสิ
โอ้โห โอ้โห
วันนี้รวมตัวกันนะคะ ถือว่ามากที่สุดครั้งหนึ่งสำหรับรายการศิลป์สโมสรนะคะ
ครับ
ขอเพลงเอลวิสสั้นๆ ให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ จากทั้งสี่ท่านนะคะ
ครับ
คุณเชอคงต้องให้คุณแคมป์ช่วย
คือ สั้นก็ได้ยาวก็ได้
อย่ายาวมากเลยค่ะ
เอาว่าเอาเป็นเพลงเพลง
เดี๋ยวจะไม่ได้คุย
รายการมีสองชั่วโมงก็ร้องได้สองชั่วโมง
อมตะ เพลงอมตะอมตะของเอลวิสเนี่ยที่
เอาเพลงที่เอลวิส
ค่ะ
เพรสลีย์เล่นภาพยนตร์เป็นเรื่องแรกแล้วกันนะครับ
ใครเขาร้องกัน ครับ
Love Me Tender นะครับ ปีหนึ่งเก้าห้าหก
ครับ
Love me tender, love me sweet, never let me go.
You have made my life complete, and I love you so.
Love me tender, love me true, all my dreams fulfill.
For my darling,
I love you, and,
and
and I
always
always will.
ขอบคุณมากค่ะ
มีประสานเสียงนะครับมีประสานเสียงด้วยนะฮะ
มีประสานเสียงด้วยนิดนึง
มีประสานเสียงด้วย
ทุกค่ะ
อ่าสดสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยมันเขาเรียกประสานงานดีกว่า
ประสาน
เขาเรียกประสานเสียง
โครมนะ
งาสานงา
เพราะว่าสด
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
สดเลือดสาดจริงๆนะคะ
ฮะ เนี่ยสดๆเลยนะฮะไลฟ์เลย
ก็รวมตัวกันขนาดนี้ไม่ไม่โชว์พร้อมกันไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ
กลับมาที่ลุงตีนะคะ ยุคนั้นที่มีเอลวิสเมืองไทยเกิดขึ้น